ทำไม iPad Pro ชิป M1 รุ่น 11 นิ้วถึงไม่ได้หน้าจอแบบ Mini LED เหมือนรุ่นพี่ 12.9 นิ้วบ้าง น้องทำผิดอะไร เดี๋ยวคลิปนี้ตี๋ไอซ์มาเล่าให้ฟังนะครับ ก็อย่างที่หลายๆคนรู้กันนะครับผมว่า iPad Pro ปี 2021 นี้เนี่ยออกมาอยู่ด้วยกัน 2 ขนาดนั่นก็คือขนาด 11 นิ้ว กับขนาด 12.9 นิ้วนะครับผมซึ่งในรอบนี้ก็มีพิเศษพิเศษนะครับผมมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาในรุ่น 12.9 นิ้ว คือมาใช้นะครับเป็นหน้าจอแบบ Liquid Retina XDR ที่มีจอเป็นแบบ Mini LED นะครับผมทำให้เรื่องของความคมชัด เรื่องของสีสันมีความคมขึ้น ดูหนังได้ฟินๆมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แต่ขณะเดียวกันตัวของ 11 นิ้วน้องไม่ได้อะไรเพิ่มเติมขึ้นมาเลยนะครับทำให้หลายๆคนก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่ให้มาล่ะ มันก็เป็น iPad Pro เหมือนกันนะครับผม ซึ่งคำตอบตรงนี้เนี่ยทาง Apple ก็ออกมาให้คำตอบแล้วนะครับผมยังไงก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยช่วยกันกด Subscribe นะครับให้กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับจะได้มาเจออัปเดตดีๆแบบนี้ในทุกๆวันนั่นเองนะครับผมและที่สำคัญอีกนิดนึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้มาเจอคลิปใหม่ๆของอาตี๋รีวิวนั่นเองนะครับโดยเหตุผลตรงนี้นะครับผมออกมาบอกโดยสกอตต์โบโดริกนะครับผมที่เป็นฝ่ายการตลาดของ iPad นะครับผมมาพร้อมกับวินเซนต์กูนะครับผมที่เป็นวิศวกรนะครับเรื่องของหน้าจอทั้ง iPad ทั้ง iPhone อะไรแบบนี้นะครับออกมาตอบตรงนี้ว่าทำไมน้อง 11 นิ้วถึงไม่ได้ Liquid Retina XDR กับเขานะครับผมโดยเขาให้เหตุผลว่าตัวของ iPad รุ่น 11 นิ้วนี้นะครับผมเขามักจะเป็นที่ชื่นชอบสำหรับคนที่ใช้ iPad แล้วมีขนาดที่เล็กและก็พกพาได้นะครับผมซึ่งถ้าเอาตัวของ Mini LED เนี่ยใส่เข้าไปเนี่ยมันก็จะเพิ่มความหนาให้กับตัว 11 นิ้วเนี่ยขึ้นมาอีก 0.5 มิลลิเมตรทำให้มันหนาจนเกินไปและก็จะมีน้ำหนักที่มากขึ้นไปอีกนะครับผมคนที่ชื่นชอบ iPad 11 นิ้วที่แบบน้ำหนักเบาๆพกง่ายๆอาจจะไม่ชอบแล้วก็ขายได้น้อยลงนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนะแต่สำหรับคนที่เลือกที่จะซื้อ iPad Pro รุ่น 12.9 นิ้วอยู่แล้วเนี่ยเขาก็คงอยากจะได้อะไรที่มันเป็นแบบว่าแผ่นใหญ่ๆเต็มๆใช้งานได้เหมือนผืนผ้าใบอะไรประมาณนี้นะครับกับการที่แบบหนาขึ้นมาอีก 0.5 มิลลิเมตรกับน้ำหนักเพิ่มเติมขึ้นมาอีกหน่อยเนี่ยคงไม่ใช่ปัญหาของเขาอยู่แล้วเพราะว่าแน่นอนเขาคงเตรียมใจในเรื่องของน้ำหนักอะไรแบบนี้มาอยู่แล้วนะครับผมก็เลยจะมาใส่แค่ในตัวของ 12.9 นิ้วเท่านั้นนะครับแต่สำหรับ ตี๋ ice เองคิดว่าการที่เพิ่มขึ้นมา 0.5 มิลลิเมตรเนี่ยมันก็ไม่น่าจะส่งผลอะไรขนาดนั้นนะครับผมแล้วเพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างได้จอที่มันคมมากยิ่งขึ้นหรือว่าอยากจะได้ที่น้ำหนักมันเบาๆกับในตัวของ 11 นิ้วเนี่ยลองแสดงความคิดเห็นมาเล่าให้ตี๋ ice ฟังนิดนึงแล้วกันนะครับผมว่าเพื่อนๆคิดเห็นเป็นยังไงและยังไงก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยช่วยกันแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะครับเผื่อมีเพื่อนๆคนไหนกำลังสงสัยในประเด็นนี้อยู่เหมือนกันนะครับว่าทำไม 11 นิ้วถึงไม่ได้มา นะครับทาง Apple ก็ออกมาบอกแล้วนะครับผม และยังไงก็ฝากกด Subscribe ให้กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานอาตี๋รีวิวในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนั่นเองแล้วจะได้ดูรีวิวดีๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ตี๋ ice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ